ครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็ มาชมฮะ วันนี้ผมได้อะไรมา ครับพระองค์นี้ก็ หลวงพ่อทับวัดทองยันน่องนะครับ ครับขี้บงขี้เบ้า นี่เป็นเนื้อ สำริดนะครับผม นี่รู้จะชัดเปล่านะครับ ครับธรรมชาตินะครับผม ธรรมชาติขององค์พระนะฮะคาบขี้เบ้า ฮะความเหี่ยวย่นนะ ครับผมพระ หลวงพ่อทับวัดทองก็ถือว่าพระเป็นพระอีก ปิดตาฮะที่ค่อนข้างที่จะหายากนะครับผม อันนี้ผมก็ได้กับชาวบ้านมานะครับผม ได้กับชาวบ้าน องค์นี้ก็เป็นพระ ที่ผมชื่นชอบนะครับพระปิดตา ดูนะฮะธรรมชาติ การล้วงนอกล้วงในนะครับดูฮะ สองผ้ามาตาเริ่มลายแล้วฮะ ครับผมธรรมชาติ หลวงพ่อทับวัดทองฮะ ถือว่าเป็นพระที่ค่อนข้างที่จะหายากนะครับผม หายากจริงๆครับ ฮะ นะครับผม ธรรมชาติฮะธรรมชาติ เนื้อโลหะ กรรมวิธีการสร้างนะฮะ การหล่อโบราณ ก็คือว่าเป็นองค์ที่นี่คือยันน่องทิพย์นิยมนะ เนื้อองค์นี้ก็ออกสำริดนะครับ ดูความลึกฮะความลึก การปั้นหุ่นเทียน วันนี้ก็มีชาวบ้านนะครับผม ได้เอาพระมาแบ่งปันให้ ผมได้สมเด็จวัดระฆังนะครับผม ดูธรรมชาตินะครับผม ธรรมชาติ นี่ครับผม ถือว่าสวยนะครับพระองค์นี้สมบูรณ์นะครับผม คราบขี้บงขี้เบ้า โลหะ ครับ องค์นี้ถือว่าสวยนะครับเป็นพระที่ผมใช้นะครับผม แท้เก๊ฮะแท้เก๊ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับผม ดูเอานะครับผมธรรมชาติ ธรรมชาติความเหี่ยวความย่น ร่องรอยการหล่อการปั้นหุ่นเทียน นะครับผม ก็อย่างว่านะครับผมวงการนี้ อย่างว่า ทุกคนเข้าใจนะครับผม พระแท้ก็ไม่จำเป็นนะครับผม ไม่จำเป็นต้องอยู่กับมือเซียนแล้วแท้นะครับอยู่กับชาวบ้านก็แท้ได้ จะเน้นธรรมชาตินะครับผม เน้นธรรมชาติโลหะแล้วก็วิธีกรรม วิธีการปั้นหุ่นเทียนนะดูธรรมชาติ องค์นี้ก็เป็นหลวงพ่อทับวัดทองนะครับ องค์นี้ก็ เป็นพระที่ผมขึ้นคออยู่ตลอดนะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งได้มาไม่กี่เดือนนี้ครับ ผมได้สมเด็จบางพรมมานะครับผมวันนี้ก็ ชาวบ้านนะครับผม บางขุนพรหมนะ ดูชัดหรือเปล่านะ ครับ ชาวบ้านก็เอามาแบ่งปันให้นะครับ ชาวบ้านนะ ลูกจะไปเรียนหนังสือนะครับ เปิดเทอม ไม่มีตังค์นะครับผมเลยเอาสมเด็จ มาแบ่งปันให้ผม2 องค์ นี่คือ บางขุนพรหมนะ คงจะเป็นกุเก่านะครับผมดูรอยตัดรอยอะไรฮะ ธรรมชาตินะ พระจะมีความหนึกนุ่มและเหี่ยวนะครับเหี่ยวแห้งฮะ ครับผม พระองค์นี้ก็มีต่อรอยแตกรอยลานนะครับแต่ถือว่าสวยสมบูรณ์นะครับผม คราบขี้กุงขี้กุยังติดแน่นนะครับ คงชัดอยู่นะครับผม อีกองค์หนึ่งครับผมเป็นสมเด็จพระระฆังครับ องค์นี้ก็คงจะเป็นทีมลุงพุทธหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่อกล่องนะฮะ ความเหี่ยว ครับมีคราบ ลงรักนะฮะลงรักลงชาติล่อง ปิดทองนะครับผม ไม่รู้ชัดหรือเปล่านะ ผมขยายหน่อยนะครับ ขยายความชัดนะครับผม นี่ครับ เหี่ยวแห้งมากนะครับผม นะครับเนื้อโลหะ เนื้อขององค์พระ จะหนึกนุ่มนะครับผม รู้สึกว่าคราบแคนใช้จะตกผลึกนะครับผม เป็นชั้นๆๆๆแล้วก็เป็นเม็ดเม็ดเม็ด ครับผมเป็นพระมีความเก่า ครับนี่คือรักแห้งๆมาดูข้างหลังนะครับ ถ้าโดนนี่โดนล้างหน่อยนะครับผม แต่ก็คือว่าสวยสวยสมบูรณ์นะครับผม สวยสมบูรณ์ ครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับผม ขอบคุณนะครับผมที่ลูกค้าฮะ เอาสมเด็จ บางขุนพรหมกับวัดระฆังเอามาแบ่งปันให้นะครับผม ครับวันนี้ก็ขอบพระคุณมากนะครับผมที่เข้ามาติดตาม